สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็มาที่อวตารเวิลด์นะมันอัปเดตอีกแล้วโรงพยาบาลนะ ดูสิก็กดตรงนี้ได้น่ารักมาก ได้เลข4นะคะเพราะตอนแรกเขากดไปแล้ว
เพราะเราไม่มีดอกเข็มไม่มีดอกอะไร
นี่เลยนะคะทุกคนมีชั้น2ด้วยนะ แต่ชั้น3 น่าจะยังไม่มานะ
เรียบร้อยด้วย เสร็จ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 
ไปค่ะไปกันต่อ อุ้ยทำไมไม่มีตาอุ้ยฉีดเล่นดีกว่านะคะทุกคนน่ารักมาก
โอ้ย
โอ้ตรงมือตรงนี้นะคะ อัปเดตใหม่ได้อลังการมาก อุ้ยมีพี่เขาคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยนะคะ มาแกล้งพี่เขากันไหม นี่เราจะมาแกล้งพี่เขานี่ ยกพี่เขาเลยแล้วก็แบบแกล้งพี่เขาแบบอ้า แล้วก็แกล้งให้พี่เขาถือนะคะ แล้วก็พี่คนนั้นนั่งทับเลยก็ให้พี่เขาถือนะ ต่อเลยค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะอุ้ยมีน้ำให้กดด้วยน่ารักมากค่ะ ดูสิแก้วใสๆแต่ขวดแตกมาก นี่นะคะ เราก็กินไปเลยนะ นะคะอุ้ยมีถุงน้ำเกลือด้วยสวยมาก อุ๊ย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 มีตู้ด้วยนะคะทุกคนจะบอกว่าในนี้มีความลับด้วยนะ บอกเลยมีความลับ มาเขาจะมาให้ดูตรงนี้เลยนะ เปิดตู้ตรงนี้ชั้น2ก็แบบเอาออกนี้ก็จะเจอเสื้อคุณหมอนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สวยด้วย แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ก็จะมีพี่ผู้ชายนั่งบังอยู่ ก็จะมีกางเกงนะ เอามาใส่สวยมาก ไปกันต่อนะคะ ไปชั้น2เลยนะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
พี่เจิญค่ะ
ไปค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็มานะคะ ขึ้นมาถึงแล้วนะ ไปกันต่อ มาตรงนี้น้ำดูซิมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรนะ เดินมาตรงนู้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีของไหม เฮ้ย นั่นไง พยาบาล
โอ้ยเจิญไม่ค่อยกินน้ำอ้อยเลยเนี่ย
เลยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ
เราจะไป
ทุกคนไม่มีอะไรนะ
28
ก็
เยี่ยเยี่ย
ไปกัน
ซ้อมอย่าซ้อมวิ่งด้วย
เอ๊ะแต่แป๊บนึงนะเขา แป๊บนึงนะเรายืนรอแป๊บนึง
แต่ไม่ใช่ถูก
มันค้างนะแป๊บนึงมันบัก
ไม่ไปหรอก
เดี๋ยว ก็กระพริบอยู่เนี่ย
อันนี้มีอะไรหรอกมันไม่ได้ไป
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนเขาจะยืนนิ่งไปหนึ่งนาทีเนี่ยโอ้ยค้างอะไรขนาดนี้
ไปขึ้นบ้านละ โอ้โห
คุณพี่คุณพี่ คุณพี่
อ้วนกูสะดุ้งบึกเลย
พี่คะผมจะได้เล่นไหมคะเนี่ยพี่
ต้องรีบทำไมไม่วางวะ มัน ยังร้อนอยู่
อย่าไปถึงไหนอย่าค้างอย่าบักด้วยนะ
มันร้อนอยู่สิ เพิ่งเสร็จเนี่ยถ้าไม่เล่น
หนู อุ้ยน้อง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 อย่าเพิ่งบักครับพี่รอน้องอยู่เนี่ยโอ้ยจะบ้าตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยแป๊บนึงนะเจ็บคอ โอ้ยโอ้ยทำไง
ส่งฟ้า
อะเมื่อไหร่จะหายค้างวะเนี่ยโอ้
เกิ ด
my god คุณครับผม
ขอ พระองค์
คุณ
ทรงฟ้า
โอ้มันกึกกึยมันกึกกึยโอ้มันกึกกึยเอ้ยเมื่อไหร่จะได้เล่นครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยทุกคน ทุกคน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  เอ้ยทุกคนฮ่าหายค้างแล้วนะคะ ทุกคนหายบั๊กแล้วมาดูตรงนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้บังนะคะ ก็จะเจอหมวกของเขานะคะพูดเร็วมาก <laughs> เราไปกันต่อค่ะโอ้มีตู้นี้ด้วยนะน่ารักมาก มาตรงนี้กันนะคะ เป็นแบบห้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เออ เออลองขยับไหมลองขยับ เออ ขยับได้ด้วย เออไป เห็นไหมอุ้ยคุณหมอนอนทำไมคะคุณหมอหมอนหมอนอุ้ยหมวกของพี่คนนี้สวยมากเลยนะเอาไปทำได้สวยมาก ต่อไปนะคะ ก็มาดูกันต่อเลยนะ ว่ามันจะมีอะไรอีก กดได้กดได้โอ้โหดีมากค่ะดีมาก อันนี้ดีอุ้ยอันนี้มีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่น่าจะมีเนาะเออไปค่ะ ไปค่ะ bye bye นะ ยังไม่ bye bye ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เงียบไปแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าขี้เกียจพากย์นะคะ เฮ้ย มีรถวิวอร์ดด้วยนะ สวยมากนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วค่ะ บุยบุยแบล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 บ๊ายบาย